ค้าวงแหวนเวทที่มันต้องใช้คัมภีร์ พิเศษในการสุ่มนะครับ ซึ่งคัมภีร์พิเศษจะได้จาก Valor Pass เนาะซึ่งเราเอา300คูปองนี้ไปซื้อ Valor Pass ดีกว่า เฮ้ย เอา นี่กูได้เหรอ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทคที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ รีวิวร้านค้า EndGame เหมาตู้กี่คูปองวันนี้TMC มีคำตอบนะครับโอเควันนี้อยู่ในรหัสรองของผมนะครับเรามาสรุปกันเลยสมมติต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมด300คูปองต้องการ2 skin จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมด550คูปองแล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมด900คูปองเลยนะครับโอเคแต่สิ่งที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้นะก็คือชุดอันนี้ทุกคนชุดของมูราดกับชุดของคาเฟนี่ EndGame นั่นเองนะครับซึ่งชุดเนี่ยสามารถเลือกได้1ชุดเนาะก็300คูปอง ได้ skin เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ซ้ายขวาหรือว่าอันบนนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะได้อันบนนะครับหลังจากที่ผมสุ่มมาสักพักหนึ่งนะแล้วซึ่งคูปองนี่คูปองฟรีในกิจกรรมเนี้ยสุ่มได้นั่นเองนะครับซึ่งผมอยู่ในรหัสรองของผมถ้าถามว่า skin ไหนคุ้มที่สุดใช่ไหมสำหรับผมมองว่าฝั่งซ้ายคุ้มที่สุดนะครับแต่ว่าถ้ามุสุ่มเนี่ยถ้าคุณไม่ได้อยากได้จริงๆเนี่ยเอาสัก300ปองจัดไปนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันแพงอยู่ดีนะสำหรับผมกิจกรรมที่คุ้มที่สุดคือ ร้านค้าวงแหวนเวทที่มันต้องใช้คัมภีร์ พิเศษในการสุ่มนะครับ ซึ่งคัมภีร์พิเศษจะได้จาก Valor Pass เนาะซึ่งเราเอา300คูปองนี้ไปซื้อ Valor Pass ดีกว่า เฮ้ย เอา นี่กูได้เหรอ ยังไม่ได้เสียนั้น100คูปองนะทุกคน เอ้า อันนี้คือกูได้เหรอโอ้โหเอ้ยรหัสรองกูมันหวานเจี๊ยบเลยขนาดนี้ ชื่อมันมงคลว่าทุกคน ว่าชื่อมันต้องมงคลแน่ๆเลยว่ะ สักทีแล้วกันนะผม สักทีสักที โบ๊ะโอ้โหได้แหวนแต่งงานแม่งเอ้ยอีกสักทีอ่ะที เราได้ skin แล้วเราไม่ต้องไม่สุดนะครับผมโอ้โหเกลือละเกลือละนะครับผมโอเคเดี๋ยวมันจะบานปลายไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยนะครับสามารถเลือกได้นะจะเอาเป็น skin ของมูราดหรือว่า skin ของอเลสเต้เนี่ยเอเซ เอเซเอ็นเดมันเดมามันเดฟรุยเอเซอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะพอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ รู้สึกว่า skin นี้มันหน้าตาเป็นไงนะผมไม่ได้ปรับภาพสุดนะครับผมขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งโอ้ได้ skin เฉยเลยอ่ะ oh my god เมื่อกี้ผมเสียประมาณ16คูปองนะทุกคนซึ่งโอกาสออกเนี่ยผมบอกนะครับว่า3ปีมีหนนะ3ปีมีหนนะครับ โอเค ต่อไปเอฟเฟกต์ธรรมดาหุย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  skill หนึ่งหุยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือน skin นี้จะมาช่วงที่ผมเลิกเล่น RoV นะ เยสโอ้โห16คูปองสะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย สวยจัด สวยเกินไปเปล่าวะ สวยจริงทุกคนเอฟเฟกต์วะไม่มีนะ แต่นี่ขนาดปรับภาพกลางนะทุกคนสวยจัดอ่ะ โอ้เอาเรื่องจัดเลย สวยมาก เฮ้ย โอ้โห สุดยอดไปเลย ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ skin ในกิจกรรมนี้เนี่ยเต็ม 10เนี่ยผมให้ 10 เลยนะ นี่ขนาดเป็นรหัสรองนะเนี่ย oh my gosh สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสนใจเติมเกมได้เพจที่ช็อปได้เลยนะไปเจอกันคลิปหน้า เจอกันผมบ๊ายบายเด้อทางนี้ จีอยู่ หลับมึง <laughs> รู้เรื่อง เอาเลยว่ารู้เรื่องจัด อู้ เหี้ยแรงจัด แรงจัดจัดอะ สไลด์ทีเดียวหน้ามืดกันเลย